สพฐ.เตรียมงบปี 2568 ปรับปรุงอาคารเรียนที่วิกฤต วันที่ 19 ธันวาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า ตามที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้สั่งการให้โรงเรียนและหน่วยงานในสังกัดทุกภาคส่วน สำรวจอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆในสถานศึกษา หากชำรุดทรุดโทรมให้รีบรายงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เร่งซ่อมแซมแก้ไขโดยด่วน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครอง ถึงความปลอดภัยในการส่งบุตรหลานมาเรียนมาใช้อาคารเรียนนั้น เลขาธิการกพฐ.กล่าวว่า จากการสำรวจอาคารเรียนที่มีความชำรุดทรุดโทรมที่มีผลกระทบกับโครงสร้างหลัก และไม่ปลอดภัยต่อการใช้งานของผู้เรียนและครู มีจำนวน 873 รายการ โดยใช้งบประมาณดำเนินการในเรื่องนี้จำนวน 541,120,740 บาท ซึ่งอยู่ในแผนงบประมาณปี 2568 ซึ่งจำนวน 873 รายการดังกล่าว ถือเป็นสภาพอาคารเรียนที่วิกฤต เป็นโหมดสีแดง ถือว่าอันตรายเป็นอย่างมากหากมีการใช้งาน โดยที่ไม่ปรับปรุงแก้ไข เนื่องจากอาคารเรียนสร้างมานานกว่า 40 ปีแล้ว และมีความเสื่อมโทรมตามสภาพการใช้งาน ทั้งนี้ระหว่างที่รองบประมาณ ให้ฝากเขตพื้นที่ดูแลโรงเรียน โดยจัดหาที่เรียนอย่างเหมาะสม ใช้อาคารเรียนที่มีความปลอดภัยชั่วคราวไปพลางก่อน พร้อมปิดกั้นพื้นที่บริเวณอาคารเรียนที่ชำรุด ระหว่างการรื้อถอนเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย